ใช่ไหมเป็นไงเป็นการขายของแบบ โอเวอร์ จ้า350เรื่องมันคละกันได้กับตัวนี้ แต่ว่ามันใส่ได้โดนได้แม่มันเข้มข้น อันเดียวแหละครับแม่ครับ โอ้สำเนียงที่มากได้ไหมเนี่ยสำเนียงไปมากแล้วแต่ว่าอันเกิดนี่อยู่คือเก่า พี่น้อง
พออีกไม่ได้พ่อเลี้ยว
โอ้ยคือห่าวคือหันแต่น้องมานี่เนาะ คือเป็นยโสธรครับแม่ครับ
ทรายมูลค่ะ บ้านทรายมูล
อำเภอทรายมูล
ตำบลทรายมูลอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธร
จังหวัดทรายมูล
จ้าจังหวัดทรายมูล
เห็นบ่มือนี่อ่อยอยู่บ่
3 โล ไม่มี4 วันเลยตั้งแต่เมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มาลืน
อ๋อ บ่มี บ่มีอ่อเลยครับแม่
ไม่มีอีกทีวันที่18
นะครับอรดีครับแม่ครับ นี่จะอ่ออัดครับแม่
ออยออัด
ขอบคุณครับ โอ้แต่ว่าถามมามื่นไปใจ แต่ว่ายุ่งหุ่นทั้งสองมือได้แม่ยุ่งจะโตใกล้ๆกันห่างกันว่านหาวโลก เอา ครับ มันเป็น วัดเอียงนอน วัดเอียงวัดกล้องเขาวัดเอียงเลย เอาแมนแมน เรามาแล้วสิลอยออกมาจะได้จังมือหนึ่งพี่น้องต้องจอบเบิ่งเด้ จังไหนครับ
หัวด่วน
เฮ้ยหัวโดนไปว่าอะไรอ่ะ
หัวด่วนคือว่ามันพูดว่ามันหัวสัก
โอ้ ไหน ที่แตนนะบ่ครับ เงิน ปกติเบาสมือดีไทยคลิปดู สวัสดีพี่น้องชาวเรืออย่างเดียวครับ แม่สนใจบ่สนใจไม่ได้ยังมาเบิ่งเด้อสอบถามน้องหน่อย ใจนี่ใจจะเงินหรือว่าเอาของเห็นบ่ ข้าจะบอกน้องผู้บ่าวทำหน่อยเห็นกันเลย แหม วันนี้ล่ะผู้บ่าวจีบเลยกันนั่งหน้าห่างเลย อะไรครับ รอขึ้นกันเลยสีเดียวกันเลยครับ สีเดียวกันเลย
พี่เทเลยเทยัง
เออแสดงว่าสายแดนมาเนี่ยแม่
เอาส่งด้วยมือของตัวเองเท่านั้นนะครับ
จ้า
ของคนนั้น
โอ้ยมาปิดดีครับแต่เนาะ อย่างผู้ใดเห็นนี่หันหน้าไปทางพุ่น
ตัวอย่างที่ดี
นี่แม่หันหน้าไปใช้ไฟนี่แม่ แย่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 
ใครเอาฝามาจากบ้านก็สามารถนำมาส่งได้เลยครับ
ยับไปอีกมันมาถึงไฟ
ให้ด้วยสำหรับท่านที่เอาฝามาจากบ้านนะครับ
ยับผู้นี้ยับผู้นี้ ผู้นี้ยับมาทางพี่
มีติดไม้ติดมือกลับบ้านอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วง
เอาเนี่ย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 
M150 เราจัดเต็มทุกการแจกทุกโชว์อยู่แล้ว 20 ขวด
ใจเกินร้อย
วันนี้ครับมาเริ่มสนุกกันนะครับ 5 ขวดเราจบนานครับเครื่องดื่มร้าน